สวัสดีครับตามหัวข้อเลยนะครับวันนี้ก็จะมาสอนดอกไหมครับอย่างนี้ครับแม่โทรมาว่าไอ้ที่สอนดอกไหมวันนั้นเวลาหม่อนไหมกลับไปแล้ววิชาความรู้ก็คืนหม่อนไหมไปด้วยขอให้ทำคลิปให้หน่อยผมก็บอกให้เปิดดู YouTube แม่ก็บอกว่าเปิดไม่เป็นให้ทำเป็น Facebook เนี่ยแหละแม่ดูง่าย Facebook ผมทำได้คลิปสั้นๆนะครับคลิปละ90วินาทีครับ ก็จะทำไว้ทั้ง2เวอร์ชันนะครับเปิดดูกันเอาเองแล้วกันนะครับ วิธีการดองไหมที่ผมจะมาสอนนะครับผมเรียนมาจากอาจารย์นุวัฒน์พรหมจันทึกนะครับจังหวัดโคราชแล้วก็อาจารย์บุญปลูกถาประบุตรนะครับจังหวัดมุกดาหารซึ่งทั้งสองท่านนี้ก็เป็นปรมาจารย์ด้านหม่อนไหม แล้วก็มีความเก่งเป็นลำดับต้นๆของเมืองไทยเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสูตรที่จะสอนในวันนี้ก็เป็นการรวมสูตรของทั้งสองอาจารย์มาไว้ด้วยกันในคลิปนี้เลยนะครับภาพบรรยายจะไม่ตรงกับรูปเท่าไหร่นะครับเนื่องจากไปสอนไม่เคยได้ถ่ายรูปเลยก็มีไอคลิปอันนี้แหละที่ได้ถ่ายเอาไว้นะครับแล้วมันก็มีความยาวมากเพิ่งจะมาตัดต่อที่หลังมันก็จะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างครับแต่พยายามจะตัดให้ตรงนะครับสอนดองไหมตามคลิปนี้นะครับจะเน้นที่ความเข้าใจเป็นหลักนะครับ เรามาดูอุปกรณ์กันเลยนะครับว่าดองไหมสูตรนี้ใช้อะไรกันบ้างนะครับแต่ถ้าคลิปมันจบไปก่อนก็ไปตามกันในภาคที่2นะครับ อุปกรณ์ชิ้นแรกที่เราจะเตรียมดองไหมก็คือเส้นไหมเนี่ยแหละครับเมื่อได้เส้นไหมแล้วเราควรจะแยกออกเป็นกลุ่มๆซะก่อนนะครับเพราะว่าคุณสมบัติของเส้นไหมเนี่ยมันต่างกันไหมน้อยเอาไว้กลุ่มหนึ่งไหมเลยเอาไว้กลุ่มหนึ่งไหมลืบเอาไว้กลุ่มหนึ่งหรือไหมที่เก็บไว้นานแล้วเราไม่ได้ดองสักทีเนี่ยกาวมันจะเกาะแน่นแล้วก็เอาไว้กลุ่มหนึ่งหรือไหมเพิ่งสาวใหม่ๆเขาเรียกว่าสาวเส้นสดมาเนี่ยก็เอาไว้กลุ่มหนึ่งเพราะพวกนี้เวลาฟอกกาวมาแล้วน่ะมันออกไม่พร้อมกันนะครับไอ้เส้นที่อยู่นานก็ใช้เวลานานหน่อยไอ้เส้นที่มันเพิ่งสาวมาใหม่ๆเนี่ยเพิ่งเสร็จเรียบร้อยมันก็จะออกง่ายหน่อย แต่อันที่พูดมาเนี่ยก็สามารถเอาไปดองอยู่ในหม้อเดียวกันได้หมดเลยนะครับ ส่วนเส้นที่มันเป็นรุ่นราวคราวเดียวกันก็ไม่เป็นไรครับเอารวมกันโลดคนที่ทำจนชำนาญแล้วก็ข้ามประเด็นนี้ไปได้เลยนะครับแต่ถ้าคนเพิ่งทำใหม่ๆหรือว่านานๆทำทีก็อย่ามองข้ามนะครับเพราะเวลาทำมาสำเร็จแล้วเนี่ยมันไม่เหมือนต้นฉบับก็จะกลายเป็นเส้นผมบางภูเขาแล้วก็ท้อไปนะครับเราต้องทำความเข้าใจนะครับเส้นรอบวงของเส้นไหมมาตรฐานจะอยู่ที่135เซนติเมตรถึง155เซนติเมตรนะครับแต่ถ้าของใครวงยาวกว่านี้เพราะว่าเลงมันเป็นเลงอันเดิมยังไม่เป็นเลงอันใหม่ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวไปอธิบายเพิ่มเติมในการใช้ถุงผ้าครับเสร็จแล้วก็มาดูไพนะครับว่าเส้นไหมเรามีไพครบหรือเปล่าถ้าไม่มีก็ทำไพเพิ่มครับอย่างน้อย4จุดครับไพไหมสำคัญนะครับถ้าไม่ทำเราจะปวดหัวเวลาเส้นพันกันครับเรามีเส้นไหมแล้วสิ่งที่เราจะต้องเตรียมต่อไปก็คือถุงผ้านะครับถุงผ้าเนี่ยเราใช้ถุงผ้าอะไรก็ได้ขอให้โดนน้ำร้อนแล้วเนี่ยมันไม่ละลายเพราะเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปต้มในน้ำร้อนนะครับ ขนาดความยาวเดี๋ยวเรามาคุยกันว่ามันจะต้องใช้ยังไง แต่ความกว้าง เวลาเรารวบเป็นเส้นรอบวงแล้วเนี่ยจะต้องมีความกว้างไม่น้อยกว่า 20 เซนติเมตรเพราะอะไรครับ เพราะเส้นไหม 1 กิโลเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 4 ส่วนหรือว่า 5 ส่วนเพื่อกระจายกระจายไป สมมติว่าวันนี้ผมใช้เส้นไหมเนี่ย1กิโลผมก็จะใช้ถุง 5 ถุง แบ่งเป็นถุงละ 2 ขีด 2 ขีด 2 ขีดนะครับ หัวท้ายโปร่งไม่ต้องเย็บติด เย็บแต่ด้านข้างอย่างเดียว ลืมบอกไปว่าทำไมเราถึงจะต้องแยกเป็น 4 ส่วน 5 ส่วน เพราะว่าถ้าเราอัดแน่นไปทั้งหมดอยู่ในถุงถุงเดียวเนี่ยน้ำด่างมันก็ทำงานลำบาก เวลากาลอกออกเนี่ยมันก็หลุดออกยากเท่านั้นเองแหละครับ ส่วนถุงผ้าที่อยู่ในมือผมมีความยาว 70 เซนติเมตร ที่เราใช้ความยาวเท่านี้ เพราะว่าเดี๋ยวผมไปใช้กับเส้นไหมที่มีรอบวงมาตรฐานก็คือ 135 เซนถึง 155 เซนนะครับ แต่ถ้าไพไหมหรือเข็ดไหมเรามีเส้นมาตรฐานที่มันยาว ด้วยเหล่งอันที่เราใช้สมัยเดิมๆนะครับ เราก็ต้องทำผ้าถุงผ้าของเราเนี่ยให้ยาวตามเส้นไหมไปด้วยนะครับ เราจะไม่อัดเข้าไปนะครับ เราจะทำให้มันมีความยาวที่พอดีกับเข็ดเส้นไหมนะครับ อธิบายเยอะเรื่องอุปกรณ์นะครับ เพราะถ้าอุปกรณ์พร้อมเรื่องดองบ่มีปัญหาเลยครับ เมื่อมีถุงผ้าแล้วก็ต้องมีเชือกนะครับ เหมือนกันกับถุงผ้า เชือกเนี่ยใช้เชือกอะไรก็ได้นะครับ ก็คือความหมายมันง่าย ๆ ก็คือเวลามันโดนน้ำแล้วมันไม่ละลายหรือมันเละตุ่มเป๊ะไปนะครับ ในที่นี้นะครับผมใช้เชือกที่เราเอามัดหมี่นั่นแหละครับ เราต้องดูอย่างนี้ครับ ถ้าเชือกเรามันโดนน้ำร้อนแล้วมันละลายเนี่ย สมมติเชือกในมือผมเป็นสีเขียวเนี่ย เวลามันไปโดนเส้นไหมเส้นไหมเราพังด้วยนะครับ จากสีเหลืองๆอยู่จากเส้นไหมเราจะกลายเป็นสีเขียวเลยนะครับ ความยาวที่เราจะต้องตัดเท่าไหร่เดี๋ยวผมจะไปอธิบายตอนที่เราจะผูกกับถุงผ้านะครับ แล้วเราก็ไม่ต้องไปงกนะครับ ไปฉีกซอยเป็นเส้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 นเนี่ยเดี๋ยวเวลาไปต้มน้ำร้อนแล้วมันจะละลายหมดครับ ผมก็เลยใช้เชือกมัดหมี่นี่แหละครับ ชัวร์ยังไงก็ไม่ละลายแน่นอน อุปกรณ์ต่อมาก็คือโซดาแอสหรือว่าที่แม่ๆเรียกกันว่าเคมีดองไหมเนี่ยแหละครับ อันนี้เราจะใช้ 5% ของน้ำหนักลังไหมนะครับ วันนี้เราจะสาธิตกันที่ 1 กิโล เพราะฉะนั้นผมจะใช้ที่ 50 กรัม คิดง่ายๆนะครับ 1 ช้อนแกงเนี่ยมันจะหนักที่ 10 กรัม เพราะฉะนั้น 50 กรัมผมก็ตักทั้งหมด 5 ช้อนครับ วัตถุดิบที่ผมจะใช้อีกตัวหนึ่งก็คือสบู่แท้ สบู่แท้ก็คือสบู่ที่เราซื้อตามตลาดเนี่ยแหละครับ แต่เอาสีขาวอย่าไปเอาสีส้มสีเขียวนะครับ เดี๋ยวเวลาฟอกไหมเราขาวแล้วไหมเราจะเปลี่ยนเป็นสีส้มสีเขียวตามสบู่ครับ สบู่นี่มันเป็นกลีเซอรีน มีทั้งสารทำความสะอาด มันจะช่วยทำความสะอาดเส้นไหมเราครับ ตามท้องตลาดเขาก็จะมีขายขนาดเล็กเนี่ย70 กรัม ขนาดใหญ่เนี่ยอยู่ที่ 150 กรัม เราเลือกขนาดใหญ่มา 1 ก้อนครับ สบู่แท้จากคลิปที่ 4 นะครับ เดี๋ยวเราเอามาฝอยฝอยฝอยให้มันบางนะครับ จะได้ละลายน้ำได้เร็วนะครับ อันนี้ก็เป็นน้ำยาอเนกประสงค์นะครับ ก็คือน้ำยาล้างจานนะครับ หาสีขาวซันไลต์ก็ได้ไลเปิลเอฟก็ได้แล้วแต่นะครับ และอันที่อยู่ในมือก็คือสบู่เทียมนะครับ จะใช้ก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ ถ้าเราไม่มีก็ไม่ต้องใช้นะครับ เพราะว่า ในส่วนผสมนั้นของเรามีทั้งด่างมีทั้งสบู่แท้แล้วก็สไลด์เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ถ้ามีเวลาจะใช้เราก็ใช้แค่ซองเดียวนะครับจะได้ไม่เปลืองครับส่วนผสมที่เป็นเครื่องปรุงกับวัตถุดิบหมดแล้วนะครับต่อไปก็เป็นอุปกรณ์ครับอุปกรณ์เราเนี่ยแหละผมก็มีกระบวยกับกระมังเนี่ยแหละครับเอาไว้ผสมสบู่ครับส่วนอันนี้ก็เป็นเหล็กกลับไหมนะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมจะเอามาคนถุงผ้าในหม้อต้มของเรานะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับเราก็สามารถต้มน้ำร้อนได้เลยนะครับผมใช้วิธีอย่างนี้ครับเราสามารถต้มน้ำร้อนนะครับทีละหน่อยก่อนก็ได้นะครับแล้วเอาไปละลายสบู่เราเนี่ยมีความจำเป็นจะต้องละลายให้หายไปเลยนะครับเพราะว่าถ้ากรณีมันยังติดอยู่เป็นแผ่นๆเนี่ยมันยังสามารถเข้าไปติดในเส้นไหมของเราไอ้ส่วนที่มันติดแล้วครับมันจะดองไม่ออกเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องละลายสบู่เนี่ยให้หายเป็นเกลี้ยงเลยนะครับให้กลืนไปกับน้ำเลยนะครับหรืออีกวิธีหนึ่งก็ได้นะครับที่ผมใช้อยู่เนี่ยคือระหว่างที่ผมพูดเนี่ยผมก็ต้มน้ำเนี่ยให้มันร้อนไปเลยนะครับพอถึงเวลาจะทำเนี่ยผมก็ตักมาแบ่งมาส่วนหนึ่งใส่กระมังเนี่ยแหละครับแล้วผมก็เอาสบู่เนี่ยมาละลายในกระมังพอสบู่ละลายแล้วเดี๋ยวเราไปต้มน้ำกันครับอุปกรณ์ทุกอย่างที่เราคุยกันไว้ตอนแรกนะครับไม่ว่าจะเป็นโซดาแอสซันไลต์พอน้ำเดือดก็ใส่ไปได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการผูกเชือกกับถุงผ้ากันครับต่อไปมาดูวิธีการผูกเชือกกันนะครับเราก็จะตัดเชือกออกมานะครับยาว60เซนติเมตรนะครับตัดสั้นมากก็ไม่ดีนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องมีส่วนปลายเนี่ยเหลือเอาไว้นะครับแล้วเราก็มาผูกกันเลยครับแล้วก็สอดเชือกนะครับเข้าไปในเข็ดไหมของเรานะครับแล้วก็ผูกในส่วนปลายของเชือกนะครับอย่าไปผูกติดกับเส้นไหมนะครับเพราะเดี๋ยวเวลาเราจะดองเนี่ยด่างเรามันจะเข้าตรงข้อไม่ได้นะครับเพราะมันมาติดเชือกของเราเพราะฉะนั้นเราไปผูกในส่วนปลายเลยครับใน1เข็ดนะครับผูกทั้งสองข้างนะครับผูกในฝั่งตรงข้ามกันครับตอนใส่ถุงนะครับถุงเนี่ยมันทะลุอยู่แล้วนะครับทั้งหัวทั้งท้ายนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เย็บปิดเอาไว้นะครับแล้วก็ใส่เข้าไปเลยครับพอใส่เข้าไปแล้วนะครับแล้วก็ผูกปิดปากถุงอีกทีหนึ่งตรงส่วนที่ปิดปากถุงเนี่ยแหละครับให้ปลายเชือกสีเขียวที่เราผูกไว้ตั้งแต่เงื่อนตอนแรกนะครับให้มันโผล่ออกมานะครับเพื่ออำนวยความสะดวกตอนที่เราจะเช็คกาวไหมนะครับว่าหมดหรือยังนะครับเพราะเราจะใช้เหล็กแหลมที่เราเตรียมไว้นะครับงัดส่วนนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ราดน้ำร้อนดูว่ากาวหมดแล้วหรือยังนะครับจากในภาพที่ทำให้ดูนะครับเราจะเห็นว่าเส้นกับถุงผ้าเนี่ยครับไม่ balance กันคือเส้นเนี่ยมันยาวกว่านะครับเนื่องจากว่าถุงผ้าเนี่ยเป็นของผมเส้นเนี่ยเป็นของแม่นะครับใช้กันคนละเหล่งแม่เนี่ยมีเหล่งที่ยาวกว่านะครับแต่เราควรทำให้ถุงผ้านะครับมีความยาวขนาดพอดีกับเส้นไหมนะครับเพราะว่าไม่งั้นมันจะเกิดความได้เปรียบเสียเปรียบไอ้ส่วนที่มันโล่งๆไม่หนาแน่นเนี่ยมันก็จะออกง่ายแต่ไอ้ส่วนตรงที่มันหนาแน่นก็คือเส้นมันไปขดอยู่อันนี้มันจะออกยากนะครับพอเราทำครบทั้ง5ถุงแล้วนะครับเราก็เอาไปใส่ไว้ในหม้อที่เราใส่เครื่องปรุงไว้แล้วได้เลยครับหม้อที่ผมเลือกทำในวันนี้ผมเลือกเป็นกระมังครับมันแตกต่างกันอย่างนี้ถ้าเราใช้ทรงหม้อตั้งทรงหม้อตั้งก็คือหม้อก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเราสามารถทำแบบชนิดห่วงได้แต่วันนี้นะครับผมสาธิตชนิดแบบถุงผ้าเพราะฉะนั้นเราฟอกแบบแนวนอนผมก็เลยใช้กระมังนะครับ กระมังแบบนี้นะครับเราสามารถทำได้ทีละ2กิโลเลยนะครับเราก็เพิ่มปริมาณเครื่องปรุงเข้าไปนะครับจาก50กรัมก็กลายเป็น100กรัมจากสบู่1ก้อนก็กลายเป็น2ก้อนนะครับประมาณนี้แต่มันสามารถอัดได้ถึง2กิโลเลยนะครับแต่ถ้าจะทำมากกว่านี้นะครับก็ไปเพิ่มขนาดกระมังเอานะครับแล้วก็เพิ่มปริมาณเครื่องปรุงตามสัดส่วนที่เราได้อธิบายไว้คลิปแรกๆน้ำในที่นี้ผมใช้อยู่40ลิตรนะครับต่อเส้นไหม1กิโลนะครับถ้าจะทำที่เส้นไหม2กิโลก็ยังอนุโลมอยู่ที่ 40-50 ลิตรครับยังพอไหวอยู่ครับส่วนระยะเวลาในการดองนะครับเราต้องทำความเข้าใจอย่างนี้ครับสมมุติว่าไหมเครือนะครับหรือไหมหัวเนี่ยเบอร์3เบอร์4นะครับเส้นมันจะเล็กครับระยะเวลาเนี่ยจะใช้น้อยลงนะครับผมทำอยู่ที่15นาทีก็เสร็จแล้วนะครับแต่ถ้าเราลดด่างมาตั้งแต่แรกนะครับจาก50กรัมเหลือ40กรัมด่างมากใช้เวลาน้อยด่างน้อยใช้เวลามากเส้นใหญ่มากใช้เวลานานเส้นเล็กหน่อยก็เวลานิดเดียวแต่ไหมที่ผมสาธิตในวันนี้นะครับเป็นเส้นไหมพุ่งนะครับเบอร์6นะครับเพราะฉะนั้นระยะเวลาเนี่ยผมจะใช้อยู่ที่ประมาณ20นาทีแต่ถ้าเป็นไหมลื่อไหมเลยนะครับก็ขยับไปที่25นาที30นาทีนะครับตามความหนาแน่นของเส้นเรานะครับเสร็จแล้วก็ตักน้ำร้อนนะครับมาราดดูครับถ้าเส้นหายลื่นแล้วหมาดแล้วนะครับเราก็นำไปล้างน้ำนะครับแล้วก็กระตุกตากครับ